กราบสวัสดีนะครับ ญาติธรรมทุกท่าน ก็จะทำคลิปให้ แก่ผู้ที่ ฟังนะ ผู้ที่สนใจเราจะทำเป็นประโยชน์เนาะ เราขอเป็น ทำหน้าที่ ให้เป็นศาสตร์ที่เราได้เป็นมนุษย์ แล้วก็ให้ความรู้ องค์ความรู้เกี่ยวกับธรรมะนะครับ ไม่ว่าจะด้านเหตุปัจจัยอะไรเนาะ ใครจะฝึกกสิณฝึก สมาธิหรือฝึกอะไรนะครับ ฝึกวิปัสสนาญาณองค์ความรู้อะไรก็แล้วแต่นะครับ ฝึกเกี่ยวกับ กรรมฐานนะครับ ด้านใด ก็อนุโมทนาสาธุนะครับ ก็ เห็นผมพูดแบบนี้นะ เห็นผมพูดแบบนี้แล้วก็คิดว่าผมจะไม่เข้าใจเรื่อง เกี่ยวกับ ของที่ เราไม่สามารถรู้ได้ด้วยตา เนาะ รู้ได้ด้วยการคิดนึกนะครับ รู้ได้แบบเรารู้แบบความจำเนาะ ความจำทรงจำใน ตำราหรือว่า ทรงจำใน พ่อแม่ครูบาอาจารย์สอนเนาะ ก็จะให้องค์ความรู้นะครับ ไม่ใช่เพราะว่าผม เวลาผมทำจริงๆนะ เพราะว่าหนึ่งผมไม่ได้มา <laughs> เอาคลิปนะครับ เอากล้องมาถ่าย ว่าผมนั่งสมาธิ กี่ชั่วโมง หรือว่าผมฝึกแบบนี้ คือผมเรื่องตรงนั้นผมไม่จำเป็น คือไม่ใช่ว่าไม่จำเป็นต้องมาถ่าย แต่เราเอาจากการที่เรารู้แล้วก็มาแบ่งปัน ทำเป็นคลิปแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ต้องเอามาเป็นหลักฐานนี่ผมนั่งแบบนี้นะครับ ผมถึงพูดแบบนี้ <laughs> มันไม่ใช่ต้อง เอา ทำเหมือนเขาทำกัน ตาม TikTok นะ ต้องนั่ง อย่างนี้นะครับ ถ่ายแล้วก็ลงถ่ายคลิปว่าได้นั่งสมาธิอยู่ตรงนั้นตรงนี้ ไม่ใช่นะครับ ผมไม่ใช่อย่างนั้น แต่ทำเป็นรูปแบบให้คนอื่นเขาทำ มาแนะนำก็จะบอกนะครับ ถ้าห่างหายไปนานหรือว่าเงียบไปนานๆ ก็น่าจะอยู่ในพื้นที่ตรงนี้นะ เดี๋ยวจะทำให้ดูว่าพื้นที่แบบไหน นะครับ เราก็ถ้าเงียบไปนานนะ อันนี้ก็ถือว่าไม่เงียบเนาะ 4-5 วันเราทำครั้งหนึ่งจะได้ไม่เบื่อ ถ้าเงียบไปนานก็น่าจะ เข้าสู่อะไรนะครับ ขอย้ำนะ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดนะครับ สิ่งที่น่ากลัวที่สุด สิ่งที่น่ากลัวที่สุดในทุกวันนี้ในพลังงานของความบริสุทธิ์ ของจิตที่ ตกกระแสธรรม ตกกระแส เรียกว่าตกกระแสความบริสุทธิ์นะความสะอาดความปลอดโปร่งผ่องใสนะคือสิ่งที่น่ากลัว บางคนไม่เข้าใจมันน่ากลัวตรงไหนวะบางคน อกุศลน่ากลัวจะตายอย่างเงี้ยคือคำว่า มันไม่ใช่ว่าผู้ที่ตกกระแส น่ากลัวนะ คือคนที่ปรมาสนะครับ เห็นคนฆราวาสสอนธรรมะ หรือเห็นพระภิกษุสอนธรรมะ หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าท่านไปกล่าวจาบจ้วงปรมาส ผู้ที่ท่านมีจิตบริสุทธิ์นะครับ บริสุทธิ์ด้วยศีลบริสุทธิ์ด้วยปัญญาบริสุทธิ์ด้วย ทุกสิ่งทุกอย่าง นั่นแหละคือความน่ากลัว ที่จะทำให้ผู้ไป กล่าวโจทย์ปรมาสจาบจ้วงนะครับด้วยถ้อยคำแม้แต่นักอ่านอภิธรรมด้วยกันนักศึกษาธรรมปริยัติหรือปฏิบัติกันไปกล่าวจาบจ้วง ผลกระทบจะเกิดแก่ผู้นั้นนะครับ แม้แต่การเข้าฌานสมาบัตินะครับยังไม่เป็นพระอรหันต์นะ ยังไม่เป็นโสดาบันยังไม่เป็นอนาคามีแค่เข้าฌานสมาบัติแล้วก็ออกมา มีคนอนุโมทนาสาธุหรือว่ามีคนได้เอาข้าวปลาอาหารมาให้ ก็ยังเกิด ผลกุศลหรืออานิสงส์มานะครับนี่คืออารมณ์ของสมาธิ แล้วส่วนอีกคนไปกล่าวจาบจ้วงแค่ออกมาจากฌานสมาบัติ ก็เรียกว่าฌานสมาบัติคือ นิโรธสมาบัติมีคนอีกฝ่ายหนึ่งไปกล่าวจาบจ้วงไปหลาซีหน้าลา นะครับ เกิดอบายในใจนี่คือความน่ากลัวนะครับทุกวันนี้ อย่าพูด ธรรมะเพราะ มันปากหรือว่าเพราะลูกศิษย์เยอะนะครับ ทำไมครับ ทำไมผมเป็นคนที่ไม่มีอะไรไม่มีพลังงาน ที่จะมามีคนมานั่งมาคอยสนใจเพราะว่า ต้องรู้นะครับพลังงานไม่เท่ากันนะครับ คนที่จะเข้ามาถึงพลังงานที่ผมเข้าใจนี้ต้องน้อยคนคัดเอาเลยครับ2คน3คน ที่นั่งเยอะๆอย่าคิดว่าโอ้เป็นคนใส่ชุดขาวแล้วมีธรรมะพลังงานเหมือนกัน พลังงานเหมือนกัน ก็จะดึงดูดไปหากันนะครับ ไปนั่งเขาหลาว่างเขาพูดอะไรบ้างก็คิดว่าถูกคิดว่าถูก นะครับด่าว่างอะไรว่าง พูด เรียกว่าศีลเสมอกันอะไรก็เท่าๆกันนะจะดึงดูดหากัน แต่น้อยมากหรอกครับ ที่จะ พลังงานที่ดีๆบริสุทธิ์ก็จะผลักดันคนพวกนี้ไปนะครับผมถึงไม่คบคนที่ว่า มีคนคุณจะมี ลาภยศชื่อเสียงนะครับมีเงินมีทองผมมันเป็นเรื่องของกิเลสทางโลก ไม่ต้องก้าวขามาก็ได้นะครับ พลังงานมันจะผลักไปเอง พลังงานที่ดี พลังงานในส่วนกุศล ในส่วนมรรคผลนิพพาน เขาก็จะผลักดัน เขาก็จะคัดเอาคนที่มีธาตุ คล้ายๆที่จะเดินทางที่ถูกต้องนะครับ เข้าใจนะครับ ที่เยอะๆ ไม่ใช่ว่าเป็นนั่งโอ้มี คนเยอะๆแล้ว ทำให้เราเนี่ยอหังการหลงนะครับ ไม่มีใครแตะต้องเราได้ เพราะว่าเรามีลูกศิษย์เยอะ มีลูกศิษย์มีเงินมีทองเยอะ พูดอะไรไปก็ไม่ผิดนะครับ มีทนายบ้างเนี่ยก็ยิ่งไม่กลัว นี่คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดแล้วไปกล่าวจาบจ้วง คนที่เขาประพฤติจริง และเขารู้จริง เขารู้แก่นจริงนะครับ โห ลงอบายทั้งอาจารย์และลูกศิษย์นะครับ ในอนาคตจะเป็นแบบนี้ ก็ใครที่ตกอยู่ในสภาวะตอนนี้ต้องรู้นะครับ โลกของเราเนี่ยมันกำลังหมุนเวียน กำลังเปลี่ยนแปลง โลกกำลังเอียง เขาเรียกโลกเอียง โลกมันกำลังพลิกไปพลิกมานะครับ มันจะปรับเปลี่ยน <coughs> ใครเอาตัวรอดก็รอด ไม่รอดก็ ต้องถูกสูบไป ถูกพลังงานนี้ดูดไป พลังงานไม่ดีก็จะดูดพวกจิตที่ไม่ดีนะ ทีนี้ มาเข้าต่อตรงนี้นะครับ ก็ให้เห็นนะครับ อันนี้คือโลกของเรานะครับ ตื่นขึ้นมาต้องทำงานเป็นปกติเลย โลกเรา อันนี้คือ เขตสีดำ ที่ไม้เป็นเจ้า อันนี้คือพื้นที่จิตนะครับ ที่มีอยู่ในดวงจิต อันนี้คือของพวกที่บำเพ็ญ อันนี้อย่าลืมนะครับ เป็นอัตตา เป็นภพ เป็นอัตตา เป็นภพนะครับ เห็นนะครับ ในช่องว่างตรงนี้ นี่คือพื้นที่จิตนะครับ ที่ อันนี้ก็คือใครจะเรียนรู้ เกิดขึ้นมาจะเป็นคนจนคนรวย พื้นที่นี้ ความคิด พื้นที่ตรงนี้ความคิดไม่ต้องสอน คิดตามธรรมชาติ นะครับ ไม่เกี่ยวกับจบปริญญาตรี ปริญญาโท ไม่เกี่ยวนะครับ ไม่เกี่ยวกับจบป.6 ปวส ปวส นะครับ อันนั้นคือองค์ความรู้ที่เรียนรู้เพิ่มเติม แต่พูดเรื่องความคิดนี้ ทำงานเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่เกิดมา พื้นที่นี้ก็จะทำงานเป็นปกติ คือการปรุงแต่ง คือความคิด คือในช่องนี้นะครับ มีครบนะครับ โทสะ ราคะ โทสะ โมหะ มีครบ พวกเหล่านี้ มีอารมณ์ พื้นที่ตรงนี้ คือพื้นที่เริ่มแรก ของมนุษย์ มีอารมณ์ของ สัตว์เดรัจฉาน มีอารมณ์ของสัตว์นรก มีอารมณ์ของเปรตนะครับ เจือปนอยู่ มีอารมณ์ของที่ เรียกว่ากายมนุษย์นะครับ ก็จะมี คือผสมกันอยู่นะครับ อารมณ์ของ เวลาโกรธก็จะ เป็นเหมือนสัตว์นะครับ เป็นเหมือนพวกเปรต พวก โหยหิวมีหมดนะครับ คือพวกตัณหา นี่คือจุดของมนุษย์ทุกคน ตั้งแต่ผู้ เริ่มต้นนะครับ ตั้งแต่จะเริ่มไปตั้งแต่อริยบุคคลขั้นต้น นะครับ สกีทาขึ้นไปอนาคาอรหันต์ไล่ไป ก็จะเริ่มต้นจากจุดตรงนี้ นะครับ อันนี้คือเรียกโลกของเราที่อยู่กายหยาบ มีตาหูจมูกลิ้นกายใจ ที่ผมฝึกว่าจิตออกนอกกับจิตหลุดออกมา ข้างนอก หลุดออกมาจากอารมณ์พวกนี้ ต่างกัน จิตออกนอกก็คือจิตที่ ไหลไปคิดนั่นแหละ ไปรับรู้เข้ามาก็มาคิดปรุงแต่งออกนอก ไปตามอารมณ์ ไปตามกระแสของกิเลสตัณหา ไปตามสิ่งของที่เคยเห็น อันนั้นคือจิตออกนอกเด้อ แต่ผมฝึกให้รู้รวมๆหรือรู้เนี่ยออกมาจากระบบนี้ หมายถึงว่า ให้หลุดออกมา จิตหลุดออกมา จากความยึด ในความรู้สึกเมื่อคิดอารมณ์ ต่างกันที่น้อมฝึก อันนี้คือพื้นที่จิตนะครับ ที่เรียกว่าพื้นที่ของดวงรู้ของเรา พื้นที่ อันนี้ แต่อันนี้คือในการที่ มัน เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด ทีนี้ให้เห็น อันนี้คือของ เกี่ยวกับว่ามีครอบครัว มีสามีภรรยา มีทรัพย์สินเงินทอง คืออยู่ในพื้นที่ตรงนี้ ตื่นขึ้นมาทำงานเลยนะครับ ตื่นตามงานนะ ไม่เกี่ยวว่าเป็นคนว่าคนสติไม่ดี ไม่เกี่ยวว่าคนเลวคนชั่ว คนรวยคนจน พื้นที่ตรงนี้จะทำงานแบบนี้นะครับ อันนี้คือเคล็ดลับ ทำงานแบบนี้นะครับ ตื่นมาจะจ่ายค่าไฟ ตื่นมาจะทำอะไรกิน ตื่นมาจะไปทำงานใส่ชุดยังไง ทำยังไงคนจะได้ไม่นินทา ทำยังไงคนจะได้ชื่นชม ทำยังไงคนจะได้ยกย่องนะครับ มีอัตตา อยู่ อันนี้อัตตาหยาบ อัตตาในกายหยาบ <coughs> พวกนี้นะครับ ฟังให้เข้าใจนะ จะได้รู้ว่าการที่จะค่อยๆไต่เต้าไป แล้วก็จะออกจากตรงนี้ ถ้าท่านเข้าใจ3ฐานนี้นะครับ 3ฐาน 3ขั้นนี้ 3ซ่องนี้ ผมว่าท่านจะเป็นผู้ประเสริฐมากเลยนะครับ จะเจอความบริสุทธิ์ อดทนฟังก็จะรู้นะครับ เนี่ย สภาวะจิต สภาวะจิตที่เราจะให้รู้ รู้นี่มันจะรู้ตรงไหน ปกติตื่นขึ้นมารู้นี่จะทำงานทันทีนะครับ จะอยู่พื้นที่นี่เป็นหลัก ปุถุชนอริยะเหมือนกัน ปุถุชนก็จะเริ่มต้นตรงนี้นะครับ อริยะก็จะเริ่มต้นเห็นตรงนี้ เพื่อจะออกจากตรงนี้ค่อยมาเจอตรงนี้ ค่อยขึ้นไปเรื่อยๆ พวก นักพจน์ นักฝึกสมาธินะครับ เขาจะออกจากตรงนี้ เขาก็ต้องฝึกตรงนี้ ฝึกสมาธิเพื่อได้นะครับ ฌานที่1 ฌาน2 ฌาน3 ฌาน4 จนได้ สมาบัติ8ขึ้นไป รูปและอรูป คือเขาจะเป็นอย่างนี้ แต่หมายถึงว่า อัตตามีอัตตาอันสูงสุดในอัตตาอันสูงสุดของผม จะมีอารมณ์พวกนี้ อารมณ์คือตั้งแต่เริ่ม อยู่ในกายหยาบก็มีอารมณ์ ที่เรามีราคะโทสะโมหะ เข้ามาตัวนี้ก็จะมีอารมณ์ของปีติสุขนะครับ จะมีความว่างของ อันนี้น่าจะเป็นพวก เทวดาหรือว่าอารมณ์นี้ก็จะเป็นอารมณ์ของพวกพรหม สมมติว่าเราเกิดมาเราจะเลือกอยู่ในอารมณ์ของอะไรนะครับ ถ้าเราเลือกอยู่ในอารมณ์ของ โลกโลกก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ที่มันมีโทสะ ราคะอย่างเงี้ย วนเวียนคิดวนๆอย่างเงี้ย จิตก็จะหมกมุ่นอยู่ตรงนี้ คือทุกคนนะครับ คน 7,000 ล้านคนจะอยู่ ตรงนี้คือ 99% ตื่นขึ้นมาจะเป็นแล้วก็ออกไม่ได้ คิดว่ามันมีแค่นี้ความคิดปรุงแต่งอย่างนี้วนอยู่อย่างเงี้ย นะครับ วนเรื่องครอบครัวคิดอย่างนี้ ความคิดตัวนี้จะคิดตามเหตุตามปัจจัยของมันนะครับ ถ้าคนที่ฝึกฝนหน่อยก็จะขยับขึ้น ขับขึ้นตรงนี้ ออกจากตรงนี้ได้ อันนี้ไม่เกี่ยวกับการบรรลุธรรมเป็นพระโสดาหรือเป็นพระอรหันต์นะ พวกที่เข้าสมาธิได้ เขาสามารถละอันนี้ได้ เขาละได้แค่ชาติเดียว ชาติเดียว เขาทิ้งทุกอย่างได้ ทิ้งพวกกายหยาบได้ ทิ้งครอบครัวละ เขายังไม่รู้อริยสัจสี่ เขายังไม่รู้ ทางเดินออกจากทุกข์ เขาก็จะอยู่ตรงนี้ได้นะครับ อยู่ในขั้นนี้ขึ้นไป ขั้นนี้ขึ้นไป อารมณ์พวกนี้นะครับ เมื่อเขาเข้าสู่อารมณ์พวกนี้ก็จะเข้าสู่ความว่างของเขาเหมือนกัน ไปเรื่อยๆตามละเอียดเนาะ ก็จะสามารถทิ้งพวกนี้ในตอนนี้ที่เขาฝึกนะครับ อันนี้ผู้ที่ได้สมาธินะ ชำนาญสมาธิ ก็จะไม่มาวุ่นวายเหมือนเรา ทีนี้ เขาละได้นะครับ เหมือนเขาละราคะโทสะได้ แต่โมหะยังละไม่ได้ แต่ละนี่ได้แน่นอน เป็นสภาวะเหมือนคนบรรลุธรรม อันนี้พวกนี้นะครับ คือเขาไม่ตื่นขึ้นมาเขาไม่ต้องเจอไอ้นี่ครอบงำเนาะ เขาก็จะมี การเข้าฌานหรือการฝึก สติอะไรก็แล้วแต่นะครับ จะเดิน ไม่ได้ผิดนะครับ ก็ทำไป แต่ ยังมีอัตตาเนาะ ยังไม่เห็น ความ เป็นโทษหรือความเป็นไตรลักษณ์ ก็จะมีอารมณ์มันจะต่างกันดอก อารมณ์ของกายหยาบ อารมณ์ของกายทิพย์ อารมณ์ของอรูปฌานก็จะต่างกัน นะครับ เห็นไหมครับที่ทำให้รู้ว่า ตื่นขึ้นมานี่มนุษย์เราจะทำตรงนี้เลย อันนี้คือ อารมณ์พวกนี้จะเจือปนกับสัตว์เดรัจฉาน กับพวกเปรตพวกสัตว์นรกนะครับ อารมณ์พวกนี้นะ ยังใช้ร่วมกันอยู่นะครับ เหมือนอารมณ์คล้ายๆกัน เหมือนจะเวลาตายไปก็จะไปตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เป็นแบบนี้ ก็เลยทำเป็น ขีดเส้นสีดำไว้ คือของทั่วไป ทีนี้เมื่อเปรียบเทียบ ที่บอกไปได้ว่าผู้ที่เป็นภิกษุก็ดี ยังไม่เป็นพระอรหันต์นะ หรือว่าเป็นฆราวาสก็ดี เขาชำนาญตรงนี้ เขาทำตรงนี้ จิตใจเขาก็สว่างสบายนะ ถือว่าเขาไม่บรรลุธรรมเนาะ แต่เขาเข้ามาอยู่ตรงนี้ไม่ได้นะ มันเบื่อแล้วพวกนี้ เขาละได้ในตอนที่เขาทำเนาะ ทีนี้เปรียบเทียบพระอรหันต์กับพระอนาคามี เข้าใจทั้งสามช่องนี้นะครับ เข้าใจสามอย่างนี้เลย สามารถเข้าตรงนี้ได้ เข้าตรงนี้ได้ รู้แจ้งในสามอย่างนี้ นะครับ สามารถ ละไอ้นี่ก็ได้นะครับ แต่สามารถอยู่ตรงนี้ได้ ไม่ได้เกี่ยวกับอัตตานะครับ พระอรหันต์ไม่ได้เกี่ยวนะ อันนี้คือทำเป็น กลางๆนะ เป็นทั่วไป ที่ทำอัตตานี่หมายถึงว่าผู้ที่ฝึกฌาน เขาได้ฌาน เขาได้สมาธิเลย สมบูรณ์ ถ้าเป็นพระอรหันต์นี้ สามารถรู้สามอย่างนี้ได้ นะครับ รู้สามอย่างนี้ รู้ว่าไอ้นี่ ตื่นขึ้นมานี่มันต้องคิดของมันเลยนะครับ มันต้องคิดหาที่อยู่ที่นอน หาที่ ทำหน่อยนะ คือความคิดนี้ท่านรู้แล้ว รู้แจ้ง และท่านก็จะอยู่ตรงนี้ได้ อยู่ตรงนี้ได้นะครับ ถ้าเป็นพวกบรรลุธรรม พวกไม่บรรลุธรรมก็จะ หนีไอ้ตรงนี้ก็อยู่ตรงนี้ได้ เหมือนเป็นสภาวะ คล้ายๆกัน บางคนเข้าสมาธิลึกๆ สงบเงียบนะครับ พูดจาสำรวมนะครับ ท่านไม่ได้ผิดนะครับ <coughs> คล้ายๆพระอรหันต์เลย เพราะว่าท่านอยู่ใน อารมณ์ของสมาธิได้ อารมณ์ของสมาธิอันละเอียดได้ ตั้งแต่ รูปฌานถึงอรูปฌาน ทีนี้มาบอกว่า ถ้าหายไปนาน ถ้าคนนี้นะ หายไปนานไม่ได้ออกคลิป เข้าใจสามช่องนี้เนาะ เวลาผมจะมาทำคลิป ผมถึงจะ เรียกว่าคลายพวกนี้แล้วก็ลงมาตรงนี้ มาใช้การปรุงแต่งนะครับ ทำงานเหมือนกัน เกี่ยวกับจะทำเจรจา เกี่ยวกับญาติธรรม หรือว่าเกี่ยวกับ หน้าที่ก็ต้องมาอยู่ตรงนี้ แก้ไข ไม่ได้ปฏิเสธมัน มันอยู่เหมือนเดิม นะครับ มันอยู่เหมือนเดิม เป็นพระอรหันต์ก็อยู่เหมือนเดิม ไม่ได้ว่าพวกราคะโทสะอยู่เหมือนเดิมนะ หมายถึงว่าความคิดนี้ ในพื้นที่นี้อยู่เหมือนเดิม แต่ท่านไม่เอาแล้วนะ ท่านจะเลือกที่อยู่เนาะ เลือกที่อยู่ให้แก่ จิตนะครับ แสดงว่าขั้นแรกหรือว่าตัวกายหยาบ เทวดาละได้ พรหมก็ละได้ ไม่ได้เกี่ยวกับละสังโยชน์นะครับแค่ละในอารมณ์สมาธิ แต่ผู้ละด้วยสติปัญญาเนี่ยพวกอริยบุคคลขึ้นไปอีกอย่างหนึ่ง พระเทวดาหรือพรหมนี่ละได้นะละกายหยาบเนี่ยเหมือนไม่มีทุกข์เลยนะครับละเวทนาได้ละได้ด้วยอารมณ์ของสมาธิ <coughs> ที่แล้วก็จะมีอัตตา มีภพ นะครับพวกนี้นะครับเข้าฌานสมาบัตินิโรธสมาบัติได้ อันสูงสุดนะครับ ทีนี้ <coughs> ที่ฝึกให้ออกมา ผลพลอยได้เลย <coughs> ที่ฝึกว่า ให้จิตนี้ ระลึกออกเลยนะครับระลึกออกห่างรู้รวมๆเลย อันนี้ปรากฏขึ้นมาปุ๊บเนี่ยให้มันเกิดปรากฏเลยแต่ดูห่างๆดูออกมาห่างๆดูห่างๆหรือว่าเวลาทำแบบนี้ อารมณ์พวกนี้จะรองรับทันที ลึกไปเรื่อยๆนะครับยิ่งทำเป็นก็จะชำนาญก็จะ รู้ไหม <coughs> เมื่อแรกๆอารมณ์นี้เกิดใช่ไหมล่ะเมื่อเราระลึกจิตออกห่างปุ๊บ เปลี่ยนแปลงปุ๊บเลยจิตรู้นี่จะมารู้อารมณ์พวกนี้รองรับเลย ความว่างนี่รองรับเลย แล้วก็อารมณ์พวกนี้ก็จะละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นความว่างนี้ก็จะรองรับเลย ที่ทำอัตตานี้หมายถึงว่าผู้ยังไม่รู้แจ้งในอริยสัจสี่นะครับแต่ถ้าทำแล้ว ก็ต้องดูว่า จิตมีอัตตาตัวตนหรือเปล่านะครับเพราะว่า เราอยู่ในความเป็นอนัตตานะครับ ทีนี้บอกว่าอนัตตาก็ว่าไม่ใช่เรา ถ้ารู้ว่าไม่ใช่เราแล้วไปทำผิดก็ไม่ได้อีก <coughs> บางคนบอกว่าเอาถ้ามันไม่ใช่เราไปทำผิด ก็ไม่ใช่เรารับผิดสิก็ลองทำดูสิครับ คำว่าไม่ใช่เราหรือไม่ มันไม่ใช่อัตตาหรือมันเป็นอัตตาเนี่ย ทำอะไรก็เกิดผลอย่างนั้น เพราะว่ากฎเป็นอย่างนี้ พระพุทธเจ้าถึงบัญญัติศีลนะ บอกว่าไม่ใช่เรา ลองไปตบหัวเขาเขาก็ต่อยหน้าเลยนะครับ ลองไปขโมยของเขาเขาก็จับนะครับคือ ถึงมันไม่ใช่เราแต่ทำไปในกฎของธรรมชาติเหล่านี้ในกฎของโลกนี้มันก็โดน เต็มหมดนะครับโดนคดีหมดนะครับ ถึงบอกว่าต้องอยู่ให้มีปัญญานะครับถึงมันไม่ใช่ของเรา แต่เราไปทำ ในโลกสมมติก็ผิด แต่ถ้ารู้ว่ามันไม่ใช่ของเราทั้งหมดนี้ เราไม่ทำอะไรเลย นะครับไม่ทำผิดนะแต่ทำในสิ่งคุณดี ความดีงามช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับ ก็จะ ไม่เกิด ผลที่เลวร้าย แต่เกิดผลดี ก็ทำไปนะครับ เราจะได้เข้าใจว่า เมื่อฝึกตามตรงนี้นะครับ การมีเมตตามุทิตาก็จะเกิด เพราะว่า ระบบสองขั้นนี้จะเป็นเมตตา เกิดพรหมวิหารสี่เลยนะครับ จะสังเกตอารมณ์จะเปลี่ยนปุ๊บเลย ถ้าอยู่ตรงนี้มันจะหมกมุ่นหมกมุ่นอยู่ตรงนั้นหมกมุ่นหมกมุ่นนะครับ อยากจะคิดแต่เรื่องลามกนะครับ คิดแต่เรื่องอิจฉาพยาบาท นะครับ ตื่นขึ้นมานะครับ นักปฏิบัติธรรม ที่ยังไม่รู้นะครับ เขาก็จะเจอตัวนี้หลอกนะครับ ทั้งๆที่เขาเคยได้สิ่งนี้ เมื่อสิ่งนี้ เมื่อจิตมันดิ่งลงมา มาเข้ากระบวนการแรกตามธรรมชาติของจิต เขาก็เสียใจ แล้วพวกฝึกกสิณฝึกสมาธิแล้วเขาไม่ เขาเรียกว่าจิตเสื่อม สมาธิเสื่อม ที่จริงเขาไม่รู้นะครับว่า ตอนเข้ามันก็จะได้สิ่งเหล่านี้ ตอนไม่เข้ามันก็จะมาลงมาตรงนี้นะครับ อันนี้พวกฝึกสมาธิแล้วไม่รู้ แต่พวกที่เป็นอริยะแล้วนี่ ก็คือเขารู้เลยว่า ธรรมชาตินี้ เมื่อตื่นขึ้นมามันจะทำงานแบบนี้เลย เขาก็เลยไม่ทุกข์ แต่พวกยังไม่บรรลุก็จะ อยากได้เหมือนเดิม อยากได้อย่างนี้ ก็เขาไม่เข้าใจ มันมีการเสื่อมนะครับ อารมณ์มีการเสื่อม มีการเปลี่ยนแปลง แต่ผู้ฝึกอย่างผมเนี่ย ไม่ได้สนใจนะ ตื่นขึ้นมารู้ได้ไอ้นี่จะทำงาน เฮ้ย มันอยากใส่เสื้อผ้าอย่างนู้นอย่างนี้ รู้แล้ว และกำหนดปุ๊บเนี่ย อารมณ์นี้เปลี่ยนปั๊บเลย เข้าตรงนี้ อันนี้ผู้ชำนาญ ไม่ได้เป็นทุกข์เพราะเรื่อง การเสื่อมของจิตหรือสมาธิ แต่รู้ได้ว่า ไอ้ความคิดนี่มันทำงานของมันอย่างนี้ ตามสัญชาตญาณ ถ้าเกิด เป็นมนุษย์มีสมองมันจะคิดอย่างนี้ แล้วก็พาคิดเรื่องที่เราเคยเห็นเคยเกี่ยวกับเรื่อง โลกโลกกันนะ แต่ผู้ฝึกจิตฝึกสมาธิดี เขาเกิดปุ๊บเขารู้เลย เขาไม่มาเสียรายแล้ว ไอ้เรื่องเมื่อวานไล่ตรงนี้แล้ว วันนี้ไม่ได้ ไม่ใช่ ก็วันนี้มันเป็นพื้นที่จิตที่เราเคยวนเวียนในสังสารวัฏ ของเก่าก็มี ของเก่าก็มีหมดในตรงนี้ ทีนี้อันนี้มันถือพลังงานดึงดูด พลังงานลบต่างๆเนาะ ที่เรารับเข้ามา ก็ฝึกรู้ออกไป มันก็จะเข้าระบบนี้ก็จะจิตมันก็จะพลิกเอง ค่อยๆ ค่อยๆเราขยับขึ้นเองนะครับ แต่ถ้าจมปักอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ฝึก แต่ ไม่สามารถออกได้ เพราะมันสามารถหมุนได้จิตนะครับ พลังงานแม่เหล็ก พลังงานธาตุนะครับ หมุนอยู่ตลอด เขาไม่รู้ <laughs> เมื่อพวกนี้มันเปลี่ยนแปลงเขาก็เลยทุกข์นะครับ พวกฝึกสมาธิโกรธง่ายนะ โมโหง่ายนะครับ ถ้าฝึกอย่างนี้ก็ ถ้าหายไปนานก็คือผมทำกิจตรงนี้ ถ้าหายไปนานก็ทำกิจตรงนี้ กว่าจะ ออกมาจากอารมณ์ตรงนั้น แล้วก็ค่อย มาใช้สมมุติสอนนะครับ มันจะต่างกัน ถ้าผมอยู่นานๆ ถ้าอยู่ตรงนั้นนานก็คือมันไม่อยากสอน ไม่อยากแนะนำอะไรนะ มันไม่ต้องการอะไรนะครับ ก็จะอยู่ในระดับนี้นะครับ ผมไม่ได้มานั่งถ่ายเหมือนเขาถ่ายนะครับเหมือนเขาถ่ายลง TikTok นั่งสูดลมเข้าลมออกอันนั้นผม ไม่ต้องเอาหลักฐานอย่างนั้นแต่รู้นะครับ รู้ขบวนการผู้ฝึกดีถึงมาบอกเป็น ธรรมทานนะครับว่าเราทำแบบนี้มันเกิดผลแบบนี้ ไม่ใช่ว่าเอาลองถ่ายมาให้ดูหน่อยนั่งได้กี่ชั่วโมงไม่ต้องนะครับ คนทำจริงๆไม่ถ่ายนะครับไม่ต้องมานั่งถ่ายว่าเรานั่งได้5ชั่วโมง10ชั่วโมงมัน เก่งจริงๆคุณสามารถ24ชั่วโมงคุณสามารถ ดูนี่ได้ดูนี่ได้ดูนี่ได้เนี่ยคือของจริง สามารถยอมรับสิ่งนี้ได้นั่นคือของจริง20ชั่วโมงคุณสามารถ อยู่นี่ก็ได้อยู่นี่ก็ได้อยู่นี่ก็ได้นะ แต่พวกที่ฝึกสมาธิเขาไม่เข้าใจเขาก็จะเสื่อม เขาอาจจะได้ฌานไม่เสมอกันแต่ละวัน บางครั้งก็ถึงฌาน2บางครั้งก็ ฌาน1ก็ยาก นิวรณ์5ความคิดตัว ชั้นแรกมันเล่นงานก็อารมณ์เสียนั่งไปนั่งไปหงุดหงิดก็ออกมาจากฌานเพราะเขายังไม่รู้เทคนิค แต่ของอาจารย์นี่ค่อยๆขยับออกมามันพลิกเองมันเกิดสมาธิเกิดความสงบเนาะไม่ต้องไปอยากไปเห็นหรอกมันจะท่องเที่ยวเป็นอารมณ์เกิดปีติเกิดอารมณ์ของเทวดาจิตใจก็จะมีเมตตาละเอียดขึ้นไปเรื่อยนี่คือการสัมผัสของภพเทวดาแต่ยังไม่เห็นไปเห็นวิมานเขา นะครับแต่เป็นอารมณ์นะครับเพื่อให้เราอยู่เอาตัวรอดนะครับ ถ้าหายไปนานๆนะครับเป็น2อาทิตย์3อาทิตย์ก็คือตรงนั้นแหละเมื่อ เข้าตรงนั้นแล้วมันไม่อยากออกมา สอนนะครับก็ ลำลงไปนะครับแต่เมื่อเราไล่เห็นว่าสัตว์โลกยังไม่รู้เกี่ยวกับ พวกฝึกสมาธิ ยังไม่รู้จุดอ่อนตรงนี้ก็จะ ตกกับหลักข้อแรกตรงนี้นะครับ เพราะว่า ฝึกสมาธิยังไม่เกิดวสีนะครับยังไม่เกิดวสี ถ้าไม่เกิดวสีเนี่ยถ้าวสีนี่นึกปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บเลย ใครถ้าคนเข้าใจวสีก็จะรู้นะครับ คนที่รู้ก็คือคนที่พูดก็คือคนที่รู้นะครับคนที่พูดไม่รู้ก็พูดตามความจำนะครับสาธุ